สนับสนุนข่าวท้องถิ่นโดย ท็อป ไอ ที ครบทุกสิ่งมีทุกอย่างที่คนไอทีต้องการ ศูนย์ ห้าห้าสองสี่ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ถึง สี่ บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน
พิธีเปิดการฝึกคอบบ้าโกล สองพันสิบสี่ เริ่มขึ้นแล้ว ฝึกปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพไทยกองทัพสหรัฐอเมริกาดำเนินการต่อเนื่องมานานร่วม สามสิบสาม ปี ประชาชนพิษณุโลกแห่ทำพาสปอร์ตวันแรกกว่า สามร้อย คน จองคิวกันยาวไปถึงสัปดาห์หน้า สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรจัดสัมมนาหาแนวทางโครงการรถไฟความเร็วสูงสายเหนือ เกิดอุบัติเหตุรถสำล้อแดงเมาสุราเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย รวดเร็วทันเหตุการณ์เป็นกลางเพื่อชุมชน ต่อไปนี้พบกับลัญจกรโกไสยมาริสาเครือญาติและทีมข่าว MSS สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ รับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันทาง MSS Cable Network ค่ะ ยังคงที่จะมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจให้ได้ติดตามเหมือนเคยนะคะ กับดิฉันมาริสาเครือญาติค่ะ
และผมลัญจกรโกไสยนะครับ ก็ผ่านพ้นปีใหม่มาเนี่ย งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาแล้วก็มีงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและงานกาชาด งานวัดใหญ่ และที่กำลังจะมีต่อไปก็คือการประชุมสัมมนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
อืม ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ที่จังหวัดพิษณุโลกใช่ครับ วันนี้เรามีรายละเอียดด้วย แต่ก่อนที่จะไปชมเนี่ยเราไปดูพิธีเปิดงานนี้งานใหญ่อีกเหมือนกัน ทางทหารเลยนะครับ เป็นพิธีเปิดการฝึกคอบบ้าโก สองพันสิบสี่ ซึ่งเริ่มขึ้นแล้วที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นการฝึกปฏิบัติการร่วมทางทหารระหว่างกองทัพไทยกับสหรัฐอเมริกา รวมไปถึงกองทัพของมิตรประเทศ จัดกันมาในยาวนานต่อเนื่องกว่า สามสิบสาม ปีแล้วล่ะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเรือเอกอมรเทพ ณ บางช้าง รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนางคริสตี้เคนนี่ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกคอบบ้าโก สองพันสิบสี่ ณ ลานอเนกประสงค์ กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม กองทัพภาคที่ สาม ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส การฝึกคอบราโกล สิบสี่ เป็นการฝึกปฏิบัติการร่วมผสมทางทหารที่สำคัญระหว่างกองทัพไทย กองทัพสหรัฐ และกองทัพจากมิตรประเทศที่ดำเนินการมาต่อเนื่องยาวนานร่วม สามสิบสาม ปี โดยมีประเทศเข้าร่วมในการฝึกหลักจำนวน เจ็ด ประเทศคือ ไทย สหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และมาเลเซีย จำนวนกำลังพลทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยสามสิบเก้า นาย นอกจากนี้ยังมีอีก สิบเอ็ด ประเทศที่ส่งกำลังเข้าร่วมสังเกตการฝึก ได้แก่ เมียนมา ลาว เวียดนาม จีน แอฟริกาใต้ นิวซีแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ยูเครน รัสเซีย ปากีสถาน และอังกฤษ โดยพื้นที่หลักในการฝึกคือจังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย ลพบุรี ชลบุรี และจันทบุรี มีกำหนดการฝึกระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถทางการทหารในการปฏิบัติการร่วมกัน ระหว่างกองทัพไทยในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอกประเทศ เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่ภูมิภาคอย่างยั่งยืนสืบไป อีกทั้งเพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านความมั่นคง ในการแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้ง การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ และเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกองทัพไทย กับกองทัพมิตรประเทศที่ร่วมฝึก และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกองทัพไทย ในการจัดกำลังไปปฏิบัติภารกิจภายใต้กรอบของสหประชาชาติ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์สร้างแนวร่วมในเรื่องของความมั่นคง โดยพิธีเปิดการฝึกคอบราโกล สองพันสิบสี่ หรือ สิบสี่ นี้นะครับ มีสื่อมวลชนจังหวัดพิษณุโลกทุกแขนงและนักข่าวต่างประเทศ เข้าร่วมทำข่าวเพื่อนำไปเผยแพร่เป็นจำนวนมากครับ
หลังจากที่เปิดให้ทำหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตวันแรกนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะแห่ไปทำพาสปอร์ตกันในวันแรกเนี่ยกว่าสามร้อยคนแต่ว่าสามารถทำให้ได้ร้อยกว่าคนเท่านั้นก็ต้องมีการจองคิวยาวไปถึงสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเป็นวันแรกที่สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวพิษณุโลกชั้นหนึ่งศาลากลางหลังใหม่ได้เปิดบริการให้กับประชาชนหลังปิดการให้บริการมานานเกือบหนึ่งเดือนเพราะเหตุความวุ่นวายทางการเมืองส่งผลให้การทำหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตจัดทำไม่ได้เพราะระบบเซิร์ฟเวอร์ของงานปิดและไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลการทำกับส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครได้เว้นแต่การบริการต่อวีซ่าที่ยังดำเนินการได้อยู่ในวันแรกของการเปิดบริการค่ะมีประชาชนแห่เข้าทำพาสปอร์ตมากถึงสามร้อยคนแต่ทำได้เพียงร้อยกว่าคนเท่านั้นตามระบบที่รองรับได้ต่อวันจึงแก้ปัญหาด้วยการจัดทำให้กับประชาชนที่แจ้งชื่อหรือจองบัตรคิวไว้ล่วงหน้าอีกทั้งระบบการทำงานที่เชื่อมต่อของเซิร์ฟเวอร์จะปิดระบบในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเชื่อมข้อมูลต่อหรือทำงานร่วมกับสำนักงานส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครทำให้มีประชาชนจำนวนมากต้องจองคิวไว้สำหรับวันพรุ่งนี้และผิดหวังกลับไปอย่างเช่นนายโกมลพงศรุจิกรพันธ์มาติดต่อทำพาสปอร์ตตั้งแต่วันจันทร์แต่ได้คิวที่จะต้องทำในวันอังคารคือวันนี้ค่ะมาติดต่อทำถึงสองวันแล้ว
มาตั้งแต่เช้ามาตั้งแต่แปดโมงครึ่ง เขาบอกว่าคิวเต็มแล้ว ก็ให้ลงชื่อไว้ เมื่อลงชื่อแล้วได้เบอร์ได้ลำดับที่เจ็ดสิบ แต่วันนี้มามาทำแล้วได้บัตรคิวที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันนี้มาถึงนี่แปดโมงเช้า
วันนี้รอไปกี่ชั่วโมงแล้วคะ
รอประมาณสองสองชั่วโมงกว่าแล้วครับเกือบสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
ทางนายสุขุมสมประสงค์หัวหน้าสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวพิษณุโลกฝากย้ำให้ประชาชนที่จำเป็นจะเดินทางไปต่างประเทศจริงๆทำหนังสือเดินทางในช่วงนี้ไปก่อนเพื่อความสะดวกและช่วยให้การทำงานของเจ้าหน้าที่รวดเร็วขึ้นรวมทั้งตอบสนองสำหรับประชาชนที่จำเป็นจริงๆที่ต้องใช้หนังสือเดินทางในช่วงนี้ซึ่งมีระยะเวลาการรอหนังสือประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันสี่สิบ บาทอีกทั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ค่ะมีหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตที่จัดเตรียมให้กับประชาชนทั้งประเทศจำนวนถึง ห้า ล้านฉบับหากประชาชนจะมาทำในช่วงสัปดาห์แรกที่เปิดให้บริการจะต้องเลือกบริการให้กับประชาชนที่จองคิวไว้ซึ่งเต็มหมดแล้วทำได้เพียงจองคิวไว้สำหรับทำในสัปดาห์หน้าต่อไปค่ะ
วันนี้เองก็มากันประมาณสามร้อย นี่เราก็เลยแก้ปัญหาแบบที่สำนักงานอื่นเขาทำกันก็คือว่าให้คนที่เกินจากหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยลงชื่อไว้ล่วงหน้า ซึ่งตอนนี้ก็ลงไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแสดงว่าพรุ่งนี้เต็มแล้วใครมาก็บอกว่าทำไม่ได้ ก็ทำได้คือลงชื่อไว้ในทำในวันถัดๆไปเรื่อยๆเท่านั้นเองอยากจะเรียนว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีแผนการเดินทางแน่นอนก็ยังไม่ต้องรีบมาทำ แล้วก็ไม่ต้องมาตีสี่ตีห้าหรือแม้กระทั่งสี่ทุ่มไม่มีประโยชน์ มากันตอนนั้นไม่มีประโยชน์เพราะไม่มีคิวแล้วไม่ เราไม่สามารถจะจัดคิวตอนนั้นได้แล้วจัดคิวตั้งแต่แปดโมงครึ่ง วันนี้ก็ยังมีความวุ่นวายหน่อยๆเพราะว่าคิวเมื่อไอ้คิวชั่วคราวที่ลงไว้เนี่ยประมาณแปดสิบแล้วก็มีคนที่มาตอนตีสี่ตีห้าก็เลยก็เรียกกันบางทีก็สลับกันบ้างคนที่ลงชื่อไว้มาทีหลังบ้างแต่คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะราบราบรื่นขึ้นว่าจะเป็นเฉพาะคนที่ลงชื่อไว้เท่านั้นเองที่สามารถที่จะทำได้ครับ
หายไปพักหนึ่งเหมือนกันสำหรับเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงหลายคนอาจจะบอกว่าอยากให้มีเร็วๆจังหวัดพิษณุโลกจะได้มีความเจริญมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดนั้นทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรมาแนะนำโครงการรถไฟความเร็วสูงสายเหนือพร้อมกับระดมความคิดเห็นของชาวพิษณุโลกครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องคอนเวนชั่น สอง โรงแรมท็อปแลนด์จังหวัดพิษณุโลกนายวัฒนะกันนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายจุลาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกล่าวเปิดการสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งโครงการศึกษาและออกแบบรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพเชียงใหม่ระยะที่สองพิษณุโลกเชียงใหม่เพื่อนำเสนอความสำคัญพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนโดยมีหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคประชาชนเข้าร่วมการสัมมนากว่า สองร้อย คน การสัมมนามีการเสนอแนวเส้นทางเลือกของการพัฒนารถไฟความเร็วสูง สายพิษณุโลกเชียงใหม่ สำหรับจังหวัดพิษณุโลกนั้นจะผ่านอำเภอบางกระทุ่ม อำเภอเมือง อำเภอพรหมพิราม ประกอบด้วย สาม แนวเส้นทางเลือกคือ แนวทางที่หนึ่ง เป็นแนวเส้นทางรถไฟเดิม ระยะทางประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร มี ห้า สถานีได้แก่ อุตรดิตถ์ เด่นชัย ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ แนวทางที่สอง เป็นแนวเส้นทางที่ปรับให้เข้าใกล้ตัวเมืองระยะทาง สามร้อยสิบห้า กิโลเมตร มี ห้า สถานีได้แก่ อุตรดิตถ์ แพร่ ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ ส่วนแนวเส้นทางที่สามนั้นเป็นแนวเส้นทางใหม่ที่มุ่งไปจังหวัดสุโขทัยระยะทางประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร มี ห้า สถานีได้แก่ สุโขทัย ศรีสัชนาลัย ลำปาง ลำพูน และเชียงใหม่ สำหรับหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกแนวเส้นทางจะเปรียบเทียบจากปัจจัยหลัก สาม ด้านได้แก่ ด้านวิศวกรรม ด้านเศรษฐกิจและการลงทุน ด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม อีกทั้งยังศึกษาวิเคราะห์ปัจจัยด้านอื่นๆอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะมีการดำเนินโครงการต่อไปครับ
ก็ธงยังไม่มีครับ เพราะว่าในลักษณะที่ที่ดูนะฮะแนวก็คือถ้าแนวที่หนึ่งเนี่ยอย่างก็คือทางรถไฟเดิมเส้นเดิมนะครับ ก็วิ่งผ่าน ไปอุตรดิตถ์ไปเด่นชัยแล้วก็วกกลับมา แต่จะมีข้อจำกัดคือว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ย ความเร็วที่เราออกแบบประมาณ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางที่มีอยู่เนี่ยมันจะต้องไปเจาะอุโมงค์ค่อนข้างเยอะถึงจะได้ความเร็วอย่างนั้น งั้นตรงนี้ในแนวในเส้นทางเดิมถึงแม้จะใช้แนวเส้นทางเดิมเนี่ยก็จะต้องไปทำอุโมงค์อยู่อยู่ความยาวอุโมงค์เยอะเหมือนกันฮะจะรวมรวมรวมแล้วรวมห้าสิบกิโลเมตรเป็นท่อนๆเป็นท่อนเหมือนกัน เป็นแนวที่หนึ่งนะครับแนวที่สองก็คือวกเข้าไปรับคนที่แพร่ด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยเส้นทางเดิมไปที่เด่นชัย เราก็มีความมองว่าถ้าวิ่งเข้าไปที่แพร่ด้วยแล้วก็เลี้ยวกลับมาเข้าลำปางแต่แถวแม่เมาะอันนั้นก็จะเป็นอีกแนวเส้นทางที่สอง ส่วนแนวเส้นทางที่สามเนี่ยคือเป็นทำทำใหม่เลยนะครับก็คือไปเปิดเมืองใหม่ไปเข้าทางสุโขทัยไปผ่านศรีสัชนาลัย เส้นนี้มีไว้เผื่อไว้ในกรณีถ้าเราจะขยาย โครงข่ายรถไฟไปทางตากไปทางแม่สอดไปเชื่อมมากๆในอนาคตตรงนี้จะช่วยได้อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนั้นก็จะอันนี้แต่เป็นเส้นทางใหม่ก็ต้องมีการเข้าไปเวนคืนพื้นที่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแต่แนวเส้นทางเราไม่ได้เวนคืนที่พื้นที่เยอะนะฮะก็เวนพื้นที่หลักประมาณสัก ประมาณแปดสิบเมตรสองข้างทางเนี่ยฮะแล้วก็ในบริเวณก็จะบริเวณที่เป็นสถานีก็จะใช้ที่เยอะหน่อย
อยากให้มีไวๆเหมือนกันนะครับ หลายคนก็บอกว่าแม้กลัว ในช่วงชีวิตเนี่ยจะสร้างเสร็จทันไหม <laughs> นะ
ค่ะ จะไม่ได้ใช้เหรอคะ
กลัวจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่ครับ ก็คงจะใช้แต่พอสมควร เพราะเขาบอกว่าราคาค่างวดการโดยสารเนี่ยแพงพอสมควรนะช่วงแรกเนี่ย
ค่ะ แต่ก็ประหยัดเวลาในการเดินทางด้วยนะคะ ช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามดูเรื่องของอุบัติเหตุรถสามล้อเครื่อง ผู้ขับขี่เมาสุรานะคะ แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ช่วงหน้ากลับมาติดตามครู่เดียวค่ะ
วันวาเลนไทน์เราก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็จะนึกถึงคนที่เรารัก แล้วก็มอบสิ่งของที่เราปรารถนาอยากให้คนที่เรารัก อาจจะหมายถึงความรักที่เราอยากให้เขารักเราตอบด้วยนะคะ แต่ในส่วนตัวของข้าพเจ้าเมื่อการที่เราได้รู้จักความรักแท้ ก็คือการที่เราต้องเรียนรู้จักการให้ การให้ก็มีหลายสิ่งค่ะ เราสามารถที่จะให้ทั้งตัวเราเองที่เราจะดูแลสุขภาพของเราให้ดี กับครอบครัวของเราลูกๆของเรา หรือว่าคนที่อยู่รายล้อมชีวิตของเราเพื่อนบ้าน และสิ่งสำคัญก็คือสังคมของเราค่ะ เราต้องรักเขา เราอาจจะเราอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่ส่วนตัวของเราเราต้องเรียนรู้จักการให้เพื่อสังคมของเราจะดีขึ้นด้วยความรักที่เรามีค่ะ
ส่งความสุขพร้อมมอบของขวัญแด่คนพิเศษ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับสินค้าไอทีโทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ มากกว่า หนึ่งพัน รายการ และโปรโมชั่นพิเศษที่พร้อมมอบเป็นของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อาทิเช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์ไอทีลดสุดๆกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมของแถมอีกมากมาย พบกันที่ Top ไอ ที พิษณุโลก ครบทุกสิ่งมีทุกอย่างที่คนไอทีต้องการ
พ่อข้าวสารหมด
ขายมันคราวที่แล้วพ่อยังไม่ได้เงินเลยอ่ะแม่
ก็บัตรสินเชื่อเกษตรกรของพ่อไงใช้ซื้อข้าวสารได้
แต่พรุ่งนี้พ่อต้องไปไถไร่มันรถยังมาเสียอีกอ่ะแม่
บัตรนี้แหละพ่อช่วยได้
ใช่แล้วค่ะ บัตรสินเชื่อเกษตรกรธกสใช้ซื้อข้าวสาร หรือได้รับสิทธิ์วงเงินกู้ฉุกเฉิน สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรทุก ห้าพัน บาท และชำระตามเวลาที่กำหนด ได้รับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นชิงโชครถยนต์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อย
ช่วงนี้กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อครับ
ค่ะไปที่เรื่องราวของการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะคะเพื่อที่จะติดตามผลงานการดำเนินงานแล้วก็ติดตามสอดส่องการดำเนินงานโครงการต่างๆนะคะในปีที่ผ่านมาแล้วก็ในปีนี้ด้วยค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุม เจ็ดสี่หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด กทจ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน ตรวจสอบการดำเนินงานโครงการตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ของงานกทจ พิษณุโลก การกำหนดแนวทางการสอดส่องการดำเนินงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลความก้าวหน้าในการดำเนินงานของกทจ พิษณุโลก และการกำหนดแผนงานโครงการของจังหวัด สำหรับการดำเนินงานของกทจ จะดำเนินการสอดส่อง เสนอแนะในเชิงรุกในเชิงบวกเป็นหลัก มิใช่เป็นการจับผิดและกทจ จะระดมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ โดยการสร้างเครือข่ายให้ประชาชนและเอกชนในพื้นที่ เข้ามามีส่วนร่วมทำงานอย่างใกล้ชิดกับภาครัฐ ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความโปร่งใส ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน การยอมรับและแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกัน อันเป็นการป้องกันมิให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดใช้อำนาจในทางที่ผิด นำไปสู่การดำเนินงานที่ราบรื่น และทำให้การบริหารราชการแผ่นดินประสบผลสำเร็จโดยวัดจากการตอบสนองความต้องการของประชาชน การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในสังคมและประเทศชาติ พร้อมทั้งให้มีการประชาสัมพันธ์ผลงาน หรือการดำเนินงานของกทจ ให้เป็นที่รับรู้ รับทราบและเข้าใจกันในวงกว้างค่ะ
ข่าวนี้ถือเป็นโอกาสดีของคนพิษณุโลกและองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมสัมมนาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเขาจัดขึ้นเนี่ยในหัวข้ออบจ.ยุคใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียนครับ นายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเปิดเผยว่าจากการที่ประเทศไทยจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงต้องเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกจึงได้จัดโครงการประชุมสัมมนาวิชาการภายใต้หัวข้อ อบจ.ยุคใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียน Modern พี เอ โอ Moving Forward to ASEAN ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ณ ห้องประชุมบึงราชนก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานจ้าง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดจาก สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมประชุมกว่า แปดร้อย คน การประชุมสัมมนาดังกล่าวนั้น จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตนเอง เข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน สร้างองค์ความรู้และความเข้าใจขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ และการปรับตัวของระบบราชการไทย และข้าราชการส่วนท้องถิ่นต่อประชาคมอาเซียน ตลอดจนเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และนำไปใช้ในแผนงาน แผนพัฒนาให้เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และเพื่อเป็นการบูรณาการทิศทางการทำงานร่วมกัน ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกจึงขอเชิญชวนชาวพิษณุโลกร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี